พี่สุบินพาเรามาดูชันโรงที่อยู่ในดิน ซึ่งปกติ พันขนเงินเขาจะอยู่ในโพรงไม้ แต่นี่มาอยู่ในดิน เกี่ยวกับภาวะโลกร้อนหรือเปล่า เกี่ยวกับการปรับตัว ของแมลงหรือเปล่า หรือว่าใช่ชันโรงขนเงินหรือไม่ รอการพิสูจน์ลองติดตามดูนะครับ
เนี่ยมันมาอยู่เนี่ยขนเงินเนี่ย มาทำมาอยู่ในในดิน ก็เหตุผลว่า
แล้วพวกพวกอื่นมีไหมครับ
ฮะมีมีมี เนี่ยก็ยังยังสงสัยอยู่ อันนี้ตัวอย่างที่เจ็ดสิบเอ็ด
แล้วเคยเคยขุดดูยัง
ครับ
ว่าขุดเดี๋ยวกลัวทำลายเขา
ตรงนี้ อืม
ทำลายเขาอะไรก็ต้องเอาไว้อย่างเงี้ยเอาไว้ไว้เอาไว้เพื่อการศึกษาของเด็กๆของ
ครับ ครับ
ติดบออาจารย์เอากล่องส่องมาส่องดูก็ได้
คณะ อ่า
กล่องของของคนนะ
ส่องเข้าไปใน
ครับอ่า
รังเขาเหรอ?
ครับเนี่ย
อืม
เขาเลยสงสัยว่าทำไม
อืม
ไอ้พันขนเงินมันต้องอยู่ในโพรงไม้ใช่ไหมในเศษนั่นทำไมมันมาอยู่ในดิน
เปล่าโพงไม้มันไปถึงโพรงไม้หรือเปล่า
ครับ
โพรงไม้จะไปเออก็ไม่แน่เนาะ แล้วปกติขนเงินน่ะมันจะไม่ทำเปิดปากทางเข้าออก แต่แล้วมันทำไมทำ เนี่ย เขาติดไปตรงนี้
ครับ
เนี่ยครับเนี่ย เนี่ย หรือเขาเขาตอนนี้เขาเอาไปเช็คอยู่ว่ามันใช่ขนเงินไหม
ครับ
ไปเช็คที่ไต้หวันส่งตัวอย่างไปเช็คที่ไต้หวัน
อ๋อ
มันทำไมมีปลอกทำไมไปอยู่ในดิน
แล้วทำไมอยู่ในดิน
อันนี้ เออทำไมมันอยู่ในดิน
ครับ ครับ
เขาเลยสงสัยว่ามันหรือว่ามันเป็นเฉพาะ
ผมว่ามันโพรงโพรงหลากไม้อะครับ สายหลากไม้ที่เป็นโพรงอะ
ปกติมัน เออ
สายหลากอะนะ
ปกติมันจะอยู่ตามโพรงไม้แต่ทำไมมันอยู่ในดิน
อืม
เออ
ครับ
เขาสงสัย เขามาดูแล้วเอ๊ะเขาเพิ่ง
อืม
เห็นที่นี่ที่แรก
ครับ
เขาไม่เคยเจอที่ไหนเลย
อืม
ตัวอย่างที่หกสิบสาม
ครับ โอ้ แสดงว่าอยู่หลายที่เลยสิครับ ชันโรงที่มาอยู่ดินเนี่ย หลาย หลายที่เลยนะเนี่ย
ใช่
อยู่หนองยาว
อ่าหนองสาธารณะหนองยาวบ้านกองดิน
ครับ
หนองนะประโยชน์ อันนี้นี่ครับปกติ
อืม
เนี่ย
ครับ
นี่เห็นไหมหัวใหญ่ขนเงิน
อื้อฮือ อ้าว
เออ
มีความแปลก
อันนี้คือความแปลกของมันนะ
ครับ
ปกติต้องอยู่ตามต้นไม้แต่ในต้นไม้ก็มีนะครับ
ครับ
แต่ไอ้พวกนี้หนีมาอยู่นี่
อืม
ตอนแรกก็มีไม่กี่หลังตอนหลังมันเยอะมากเลย
ครับ เนี่ยแสดงว่า
สภาพมันปรับตัว
พัฒนาเนาะ
มันพัฒนามันปรับตัวมัน
ครับ
เนี่ย เนี่ยเขาพัฒนา
ครับ
มันโคกดินเดิมหรือก็ถมขึ้นมาครับเนี่ย
โคกดินเดิม เขา เนี่ยเขาพัฒนานี่ตัวอย่างที่หกสิบสอง
อืม ครับ
ระยองแกนกองดินวิสาหกิจชุมชน ผู้เลี้ยงชันโรง บ้านกองดิน
ครับ อื
นะอ่า
ม
ไอตัวนี้น่าจะเป็นยางอื่นที่เขาจะทำปากปกติมันยางบางนี่ของใครคงทำหลุด <laughs> เขาสร้างป้องกันตัว
ครับ ครับ อืม มีเข้ามาสำรวจนานยังครับ
อ่าตั้งแต่เราเริ่มสำรวจตั้งแต่เดือน ปีที่แล้วครับปีที่แล้ว
อืม
จะจบโครงการปี สิบสี่กรกฎาคมหกเจ็ดนี้ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะปิดโครงการ
ครับ อืม
เขาแปลก